ตื่นมาคุย
เอานี่มาฝากครับนี่คุณผู้ชมซูมเข้ามาใกล้ๆนี่
ค่ะ
ดูดีๆชื่อใคร
อืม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 
แจ็ค
โอกับอะไรอ่ะอ๋อพี่โอปอกับหมอโอ๊คครับผม
อืม อ่า
โอ๊คกับโอปอข้างในเป็นอะไรรู้ไหมนี่
นี่ เป็นอะไรครับผม
อะไรคะ
ตอนแรกนึกว่าเป็น หินหรือว่ากรวด
เออเหมือน
เครื่องหอม
ครับ
หิน
ปรากฏว่าลองชิมดูครับลองชิมดู
อ๋อ ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกโกแลต
เอ
ไหนชิมบ้าง
อ
อ๋อแล้วช็อกโกแลตเหรอ
นี่เป็นของชำร่วยนะจากงานมั่นงานแต่งงานจดทะเบียน
อุ๊ย นึกว่าของหอม
ของหมอโอ๊คและโอปอต้องขอบอกว่า
ไว้ติดฟัน
อืม
อืม
เรารู้สึกเป็นเกียรติมากคือเมื่อเมื่อเมื่อคืนวันเสาร์รีบนอนพี่ตั๊กตั้งแต่สี่ทุ่มเพราะโอปอนัดให้ไปตั้งแต่ตีห้ากว่าๆนะ
เพราะ
โอ้โหพี่
ก็ตื่นมาแต่ตีห้าแล้วก็ไปร่วมงานมั่นของเขาที่โรงแรมเอราวัณต้องขอบอกว่าในงานเนี่ยอบอุ่นจริงๆ
ครับ
เพราะมีแต่เพื่อนสนิทแล้วก็ญาติสนิท
อ่า
ฮะ
อืมฮึ
ต้องยอมรับว่าหลายคนในงานผมไม่รู้จักนะก็มีน้องต้องน้องเต้ยอาหลงอาเล็กอะไรยิปโซ
ครับ
อืมฮึ
ยิปอ่าแล้วก็แน่นอนหมอโอ๊ค
ใช่ครับ
หมอโอ๊คหมอโอ๊ค
นะครับ แห่ขันหมาก
นี
นะเรียก่ภรรยานะครับ ว่าที่ภรรยาเดี๋ยวเราไปดูภาพภาพในช่วงนี้หน่อยดีกว่าน่ารักมากเลยดูครับดูครับ แน่นอนนะก็มีพิธีแบบไทยๆนะครับก็มีการสู่ขอกัน ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้กอดโอ๊คกับกอดโอปอแล้วทั้งคู่มีความสุขมาก
เนาะ
มีความสุขมากจริงๆนะวินาที
จริงๆจริงๆเดี๋ยวนี้การจัดงานแต่งงานเนี่ยไม่เหมือนสมัยก่อนนะพี่แต่งนานแล้วมันจะคนละอารมณ์พี่ว่ามันมันดูดูดีดีดู
ครับผม
เออ
อืม
อบอุ่นนะนะ
เมื่อวานนี้อบอุ่นจริงๆแล้วรู้เลยว่าเป็นวันวันที่น้องของเราทั้งคู่รอ
เออ อบอุ่น
ครับ
คอยและชุดโอปอดูสิ
โอ้โห
อลังการมาก
ชุดสวยจังเลย
พอผมโพสต์ใน อินสตาแกรมมีแต่คนเข้ามาทักว่าชุดสวย
ค่ะ ชุดสวย
ชุดจากร้านโพมแบงโพเอมแบงคอกของชอนั่นเอง
โอเอ็มแบงคอกเออ
คือดูดูเรียบๆแต่ดูดีมากอ่ะ
อ๋อ
เรียบโก้แล้ว
ใช
เออ
แล้วเจ้าสาวเขา
่ดูดีมาก
ว่าที่เจ้าสาวเขาเรียกเจ้าสาวอย่าง
เจ้าสาวนะครับเจ้าสาวนะครับ
เจ้าสาวแล้วนะคนรูปร่างดีเนาะ
เออ
อ๋อ
โอปอเขาเป็นคนรูปร่างดี
เขา
สวย
ไง
สามสิบวันที่ผ่านมาพี่เขาเขารีดน้ำหนักเขาเลยนะ
ขึ้นครับ
เหรอ
ระวังเรื่องอาหารระวังเรื่องแป้งระวังเรื่องการ
<chuckles>
เออ
กินและนี่คุณแม่โอปอหน้าเหมือนโอปอเป๊ะเลย
เหรอเอานี่คุณแม่เหรอ
เออโอปอหน้าเหมือนแม่ถอดมาเป๊ะเลยนะครับ
อ๋อเออเออเออ
ก็มีการเขาเรียกว่าแลกถุงแลกอะไรนะพี่ตั๊ก
แลกแหวนใช่ไหมแลกของของ
อ่า มันเป็นพิธีพิธีที่ผู้ใหญ่เขาจะมีการอ่า
ใช่ เขาเขาตอนมั่นเขาอ่าไม่ไม่แล้วแต่
เสียมอบสินส่งสินสอด
อืม
แล้วแต่นี่นี่เขาทำเต็มขั้นแต่สมัยพี่ไม่มีอย่างนี้หรอก
อ่า
เห็นบอกว่าเดี๋ยวมีอีก
อ่า
อืม
วันเป็นงานแต่งใช่ไหมครับผม
หกเมษายน
อ๋อหกเมษายนนะครับ
อืม
อันนี้ก็คงจะมีคนหลายพันคนไปร่วมงานนะครับแต่นี่ก็คือเป็นแค่คนประมาณสักประมาณแปดสิบคนด้วยกัน
ใช่
อืม
พี่โอปอฝากบอกผมมาด้วยฮะ
ว่า
บอกว่าเดี๋ยวพอแต่งปุ๊บเนี่ย
ว่าอะไรคะ
ปั๊มลูกเลยครับผม งานไม่ค่อยรับแล้ว
จริงเปล่า
พูดเล่นเลย
จริง
เขาพูดอย่างนี้เลยเหรอ
ไปเจอที่จี ที เอส ครับผม ไปเจอที่ จีทีเอสจริง
จริงเหรอ
เหรอเหรอ
ครับผม
เอ
ไม่
แต่ผมไม่
อ
แต่แต่
ได้ไปขอโทษทีพี่โอปอครับ
แต่คู่นี้คู่นี้ก็ถือว่าตอนที่เริ่มใหม่ๆเนี่ยก็ฮือฮามากนะ
ใช่ครับผม
ว่าเหมือนกับคนละขั้วเพราะว่าลักษณะจะคนนึงคนนึงขาวคนนึงดำอ่ะ
อ่า
นะคนละสีผิวเลยแต่ว่าผลสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้ได้ร่วมแสดงความยินดีกับน้องทั้งสองแล้วนะคะ
เออ ครับผม
ค่ะ
ก็ใช้เวลาดูใจกันนานพอสมควรเนาะ
เมื่อวานนี้พอหลังจากที่มีการเจอกันระหว่างเจ้าบ่าวเจ้า
ครับ
อืม
สาวดูภาพนี้นี่ผมชอบภาพนี้มากนี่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 สบตากันนี่
แม่มีพริบตาเลยพริบตา
นี่
ไม่โอปอเขาเป็นคน
จิกตามนี่ดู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 จิกตามสไตล์โอปอ
พี่ว่า พี่ว่าเขาเป็นคน เขาเป็นคนขี้เล่นเขาขี้เล่นเออเขาขี้เล่นเห็นไหมน่ะเห็นไหม
เหมือนรีฮาน่าเลยนะเนี่ยเนี่ย
รีฮาน่าไหมรีฮาน่า
น่ะขี้เล่น
เหมือน
รีฮาน่าหรือรีหันหลัง
รีฮาน่า
เลียหลัง
เออรีหันหลัง
รีฮาน่าเออ
เออแต่เมื่อวานนี้เขาโอ้เขามีความสุขมาก
น่ารัก
แม่
อืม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 
และเชื่อไหมทุกครั้งที่จับมือโอปอนะเวลาว่าง
ครับ
เป็นไงคะ
มือเขาจะสั่นแล้วมีความสุขมาก
อืมเขาตื่นเต้นด้วยอืม
เออฉัน ดีใจมากที่แกมางานของฉันนะ
เอ
โอ้โห
เอ ออะไรประมาณนี้หลังจากที่แลกแหวน
อเออ
ครับ
นะครับเลิกก็คือ เจ็ดโมงสามสิบเก้า
ค่ะ
เชื่อไหมว่าครึ่งชั่วโมงก่อนหน้านั้นเนี่ยไม่มีอะไรทำกันคุณไก่สมพลนะครับพิธีกรเนี่ยนะครับก็นั่งคุยกันกั้งลูกน้องกั้งอ้นอ้นเอออ้นอ้นกับพี่ไก่
อ่าพี่อ้น
แม้นึกนึกนึกว่าดู
อ๋อพี่อ้น
ก็
สามี
นั่น
อ้าว
ตีตรามาก
น่ะสิ
อ้นกับพี่
มาเรียกกั้ง
กำลังนึกถึงสามีตีตรา
ไก่ ก็ คุยกันอยู่ครึ่ง
กั้ง
ครับผม
ชั่วโมงตลกมากสุดท้าย เจ็ดโมงสามสิบเก้า ก็มีการแลกแหวนแล้ว
อ่า
อ่า
ก็มีเลี้ยงพระ
อ่า
แล้วก็มีการจดทะเบียน
อื
ครับ
อืมทำให้เสร็จ
วันนี้โอปนิสรานามสกุลอาริยสกุลแล้วนะ
ม
อ๋อ
ครับ
อารยสกุลค่ะ
เปลี่ยนแล้วใช่ไหม
โอปอปานิสรา
อารยสกุล
อาริยสกุล
อ
เพราะเนอะเพราะนะ
ตอนืนี้โอปอมีสกุลนามสกุลมีสกุลกับเขาแล้ว
ม เพราะมาก
แล้วเป็นนางแล้วด้วย
<laughs>
อ่าเป็นนางแล้วด้วย
อ่าเป็นนาง
ยินดีต้อนรับค่ะ
เออ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชมรม
นะครับ สวยจริงๆ
นางทั้งหลาย
แต่แต่แต่เมื่อวานนี้พี่เขาให้ผมทำเนี่ยก็คือผมมีหน้าที่คือต้องเป็นกั้นประตูเงิน
ครับ
แล้ว
ประตูทองประตูทอง
เออแล้วแล้วเป็นไงบ้าง
นะแล้วก็ <laughs> ต้องขอตังค์จากฝ่ายเจ้าบ่าวใช่ไหมครับ
เออ
เขาจับผมยืนคู่ใครรู้ไหมพี่สู่ขวัญ
ใคร
คุณสู่ขวัญ
อ๋อคุณสู่
อ๋อ
บุญกุลและผมขอสารภาพเลยเนี่ยเป็น
ขวัญบุรกุล
ผู้หญิงที่ผมชื่นชอบมาก
อืม
คือผมติดตามตั้งแต่เธอมานั่งเล่าข่าวพี่ยุทธในเรื่องเล่า
ครับ ค่ะค่ะค่ะ
อือหือ
และทุกครั้งเวลาเธอพูดเนี่ยเธอมี วิธีการพูดที่ฟังแล้วแบบทำให้เรารู้สึกยิ้มและคล้อยตาม
อ๋อ
มีเสน่ห์
ค่ะค่ะ
เข้าใจว่าทำไมคุณโชคถึงชอบเธอและเชื่อไหมว่าเราเคยได้มีโอกาสโพสต์ข้อความคุยกันใน อินสตาแกรมแต่ไม่เคยเจอตัวจริง
ครับ
อืม
ธัญญา เมื่อวานนี้ผมเขินนะ
อืม
คือยืนถือเนี่ยไอ้ไอ้ไอ้เขาเรียกว่าประตูทอง
<chuckles> ต้องหันหน้าเจอกัน
อ่า
แล้วก็รอโอ๊คมาประมาณยี่สิบนาทีต้องหาเรื่องคุยอ่ะ
อ่าอ่า
ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมยืนคุยกับซุปเปอร์สตาร์ต้องหาเรื่องคุย
เขินใช่ไหม เหรอ
คุณโชคเป็นยังไงบ้างครับเออที่บ้านพี่เป็นยังไงบ้างครับโอ้ผมชอบพี่สุขวัญมากเลยพี่จบทั้งนั้นแล้วคุณสุขวัญเขาก็เล่าเรื่องประวัติของเขานะ
เออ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  เออเออเออ
ครับ
เล่าเรื่องชีวิตของเขาชอบไม่ชอบอะไรก็ตามพี่เชื่อไหมว่ามีความสุขมากเมื่อวานเหมือนเราได้เจอได้เจอคนที่เราชื่นชอบแต่ไม่
ยี่สิบนาทียี่สิบนาที อ
ใช่
ได้บอกเขานะ
ืม อ่าอ่าอ่าเขารู้แล้วแหละ
เออแต่เมื่อวาน แต่เมื่อวานนี้ก็ฟินมากฟิ
เขารู้แล้วแหละ
ครับ
เออ
นมากนะครับ
เอออ่ะก็ยินดีด้วยเดี๋ยวไปรอวันที่หกเมษา
อ่ะจบไป
ครับผม
ค่ะ